วันนี้ก็จะมาสอนทำคลิป สอนทำปกคลิปนะคะ นี่คือวิดีโอใหม่ นี่วิดีโอใหม่ของไข่มุกก็คือตัวนี้นะนี่ที่ไข่มุกย้ำๆอยู่ เดี๋ยวเราจะไปทำปกคลิปกันอันนี้เกี่ยวกับ Line Pay นะคะ เราก็เข้าไปที่ Line Pay ก่อน จะทำปกคลิปนะ ต้องมีแอป2แอปนี้ค่ะ แอป Line Cam Line Cam นี้ Line Cam ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็แอป Photograph นี่ Photograph นี่นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะใช้เกี่ยวกับ Line Cam มากกว่าค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Line Pay เลยค่ะ นี่จะทำเกี่ยวกับปกคลิปของ Line Pay เฉพาะนะคะ ปิดเสียงนะ นี่สุ่มกาชา Cash แล้วก็เข้าไปที่ ออกไปจากอันนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มเติมค่ะ กดโปรไฟล์ กดส่งอวตารผ่าน LINE Camera จะเอารูปท่าทางไหนก็เอาเลย เอาตรงไหนดี นี่ดีกว่านะ หน้าตรง ส่งมาแล้วปุ๊บก็เข้าไปที่ LINE Cam เลยค่ะ นี่เข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ค่ะ และแกลเลอรี่เนี่ย มันก็จะต้องมีรูปวอลเปเปอร์ที่เราเรียกไปแล้ว โหลดช้าจังเลย ลงอีกมั้ง โอเค ประมาณนี้ดีกว่าไหม ต้องมีนี่อ่ะหนึ่งนะคะ ไปหาก่อน เจอแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะเอารูปนี่นะคะ รูปนี้เลือกเลยค่ะ ต่อไปก็กดไปที่รูปหัวใจตรงนี้เลย แล้วก็กด Line Pay นะคะ มันก็จะมีอวตารของเราขึ้นมาค่ะ เห็นไหม ก็เพิ่มเลยปื๊ด นั่นดีมาก เราต้องเลือกเค้าโครงหน่อย นี่นะ กดแนวนอน 4.3 ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เลือกตำแหน่งให้ถูกต้องค่ะ เพราะปกคลิปเนี่ยมันต้องเต็มจอนะคะ ต่อไปก็เขียนว่า เขียนว่าอะไร LINE Pay ไหม เขียนว่า LINE Pay โอเคต่อไป เลือกตัวอักษรก็เอา อันนี้ดีกว่า เอาสีที่มันตัดกัน ประมาณนี้ไหม โอเคประมาณนี้ นะคะนี่ค่ะได้แล้ว เราพอใจแล้วค่ะเราก็กดบันทึกเลย แล้วก็รอให้เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ แล้วก็ เข้าไปที่กดตรงบ้านรูปบ้านตรงนี้แล้วก็กดหน้าแรกของ YouTube ค่ะ นี่ก็ลืมกันแหละไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นานๆจะทำทีแล้วก็กดตรง นี้ปะตรง3จุดข้างบนแล้วก็กดตรง เข้าเว็บไซต์เดสก์ท็อป เข้าเว็บไซต์เดสก์ท็อปโอเค ก็จะเป็นแบบของคอมอะ เราก็กดไปที่ YouTube ตรงนี้ เอ้ยไม่ต้องกดตรง YouTube ตรงนี้นี่ว่ะกดตรงไอ้เนี่ย รูปช่องของเราอะกดไปตรงนี้เลยค่ะ กดไม่ได้ ได้ละ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะพอมันขึ้นอย่างนี้แล้วแล้วกดไปที่สตูดิโอผู้สร้างค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะขึ้นคำว่า แก้ไขอย่างนี้สตูดิโอผู้สร้างก็จะ แล้วก็เอาคลิปที่เราต้องการแก้ไขกดที่แก้ไขตรงคลิปที่เราอยากแก้ไข แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็บอกว่า กำหนดค่าของภาพขนาดย่อค่ะ แล้วก็กดที่เอกสาร กดรูปที่เราต้องการ ที่จะทำให้เป็นปกคลิปเลยค่ะ อยู่ไหนนะ นี่ไง กดเข้าไปเลย กำลังอัปโหลดก็รอก่อนนะ ขึ้นมาแล้วค่ะ LINE Pay สวยมากเลย แล้วก็กดตรงส่วนตัวให้เป็นสาธารณะ ก็กด ตอนนี้จะแก้ไขอะไรก็แก้เลยค่ะ นี่ขอแก้ไขนะคะ เดี๋ยวเราไปแก้ไขก่อนค่ะ เราลงข้อมูลเสร็จแล้วนะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ เผยแพร่ นี่ กดเลย เผยแพร่ ได้ยัง โอเค เผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดออกเลยค่ะ เข้าไปที่ YouTube ส่วนตัวเรา YouTube ปกติ ดูดิว่าจะเป็นไหม เอาใหม่ ดูนะคะ มันจะขึ้นไหม เอ๊ะ หน้าค่ะ LINE Pay เรียบร้อยค่ะ เป็นปกแล้ว มีใครดูหนึ่งครั้งเราหรือเปล่า <laughs> นี่ตัวนี้ก็จะบอกเป็น I'm Sweet Girl อาจารย์แล้วนะ ก็ว่าไปค่ะ ช่วงนั้นยังไม่ได้สั่นนะ แจ้งสั่นตอนนั้นยังไม่ได้สั่นนี่ เราต้องรีบไปลบแล้วค่ะ เพราะว่าเราเขียนนี้ผิด แก้ไขใหม่ สวยมากเลย ต้องไปบอก เราไม่ได้แจ้งสอนอีก แจ้งสอนอีกคลิปหนึ่ง มึนคลิปค่ะ มึนคลิปเอาใหม่ เลือก แป้นพิมพ์หาย โอเค ลบ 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 อ่ะ ตี้ไปให้ เรียบร้อย กดไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เกือบแล้ว เราไม่ได้สั่นนี่ เราใช้ปกคลิปผิดแล้วนะ ช่างมันเถอะค่ะ โอเค มีคนดูสองครั้งแล้ว เร็วมาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะ